สวัสดีครับท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับวงจรนะครับ ตัว Control Heater แล้วก็เขียนวงจร PID นะครับ มาสั่งงานจาก PLC ตัว NX นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เรา จะเจอปัญหาว่าตัว Temp Controller นะครับ ตัว Temp Controller เนี่ยบางทีเนี่ย การทำงาน ตัว temp พวก E5cc ทำงานแบบนี้ครับ บางที ตัวนี้ก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะออกแบบเพื่อจะเอาสี10ไปสั่งวาล์วหรือสั่งฮีเตอร์ ให้มันนิ่งมากขึ้นนะครับ ให้มัน control นิ่งๆแล้วสวิง อยากได้แบบบวกลบหนึ่งนะครับหรือแทบจะไม่บวกลบเลย อันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับ สามารถเอา PID ไปสั่งทั้งพวกวาล์ว hot oil วาล์ว steam นะครับ หรือแม้กระทั่งพวกฮีเตอร์นะครับ เคสนี้ก็จะเป็นการออกแบบตัว PLC นะครับ รับอนาล็อกส่งอนาล็อก รับอนาล็อกเข้าไปส่งอนาล็อกออกมา แล้วก็เขียนฟังก์ชัน PID control นะครับแต่เดี๋ยว EP นี้เนี่ยขอจะอธิบายวงจรก่อนนะครับ ว่าเรามี การดีไซน์วงจรอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปเขียน PID ให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เรามา พูดถึงการออกแบบวงจรก่อนนะครับ อันนี้เป็นหลักการใช้ได้ทุก ตัวไม่ว่าจะเป็น Control Heater Control พวกวาล์วต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการทำงานอะไรที่เราต้องการให้มันนิ่ง หรือแม้กระทั่งพวกไฮดรอลิก นะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะมาพูดถึงการดีไซน์นะครับ แล้วก็การออกแบบวงจรโดยใช้ PLC NX102 เป็นของ Omron นะครับ ก่อนอื่น เราก็ต้องมาดูวงจรก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้ control ตัว ก็เรียกว่า Cycle Control นะครับ ตัว จะมีวงจร ที่เป็น Analog Output นะครับ Analog Output เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น NX-AD 2203 นะครับ ส่ง Analog Output ออกมา สังเกตลูกศรสีชมพูนะครับ ส่งออกมาให้ตัว Cycle Control ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วตัว Cycle Control เนี่ย ตัวนี้จะรับ 420 เนาะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัว Cycle Control ทำงานยังไงก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็คือเป็น Cycle Control นะครับ เป็น ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ปกติเราจะใช้ solid state ทั่วไปแบบนี้เลยโดยตรงเลยนะครับ solid state relay เอาไปสั่ง heater โดยตรงเลย พวกนี้มันก็จะรับ 24 โวลต์จากตัว controller หรือว่าจาก temp โดยตรง แต่ตรงเนี้ยมันก็ยังอาจจะไม่ได้แบบนิ่งมากๆนะครับ มันต้องมีการแปลงก่อน คืออันนี้มันคือ solid state relay มันก็คือเป็นการ on off อยู่ดีนะครับ เหมือน magnetic นะครับ ยังไงมันก็ control แบบ on off นะ ถ้าเราต้องการ control แบบ linear หมายถึงเราต้องแปลงนะครับ แปลงสัญญาณ linear ให้มันเป็น cycle นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวงจรเขาเป็นยังไงนะครับ ตัว G3PA เนี่ยเขาจะช่วยเราแปลงนะครับ ตรงนี้ Cycle Control เนี่ย ตัว G3PE เนี่ยเขาจะรับ 420 ออกมานะครับ รับ 420 แต่ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงนะครับ G3GA เนี่ยจะมาสื่อสารกับ G3PA ที่เป็น Solid State Relay ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มมาดูข้างล่างเนาะ ถ้าจะโหลดข้อมูลก็สามารถดูในแคตตาล็อกนี้ได้นะครับ หรือว่า search รุ่นก็ได้นะครับ search Google ก็ขึ้นเลย มาดูหน้าที่ของเขา ตัว G3PA เนี่ยเขาก็จะรับได้ทั้ง 420 นะครับ เห็นไหมวงจรเขาตัว G3PE นะครับ ตรงนี้นะ นี่คือวงจรเขานะครับ วงจรเขาก็จะมีตัวตรงเชื่อมนะ เห็นไหมครับ ตรงลูกศรชี้เนี่ย ตัวนี้คือ G3 G32 นะ ฝั่งซ้ายนี่คือ Solid State Relay นะครับ ก็จุดนี้ก็คือเป็น terminal C1 กับ C2 เนี่ย คือจะรับสัญญาณ 420 มา แล้วก็มาสั่งเขา แล้วก็ตรงนี้มันจะมีตัวเชื่อมไหมครับ ระหว่างตัว Solid State Relay เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีน็อตเชื่อมหากัน อันนี้เป็น product ที่ใช้งานปัจจุบันอยู่นะครับ สามารถเชื่อมกันได้เลยนะโอเคดูไปดูวงจรข้างล่างครับนี่การทำงานของเขาเหมือนจะมีพวก VR ปรับ แต่ตรงนี้เราจะใช้ 420 มาปรับเนาะ เราก็จะทำหน้าที่เป็น Cycle Control Output นะครับ ไปปรับจูนให้มันออกไป 0 0% 25% 50% 75 100% ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Output Cycle Rate นะครับ หน้าที่ของเขา โอเค เขาก็จะแปลงสัญญาณพวก output เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะทำ auto ในนี้ อันนี้แค่ให้ดูวงจรนะครับ หลักการเขาก็คือว่า เขาก็จะส่งสัญญาณนะครับ ตัวเขารับได้ทั้ง 420 ทั้ง adjust พวก value นะครับ ขึ้นอยู่กับเราดูสิโอเค มาดูการต่อใช้งาน การใช้งานของเราอาจจะเป็น heater ต่อแบบ Delta หรือแบบ Single Phase ถ้า Single Phase ก็คือใส่แค่อันเดียวเนาะ ตัวนี้ก็ จะเชื่อม terminal ตรงนี้ก็รับสัญญาณมาจาก Temp Controller ก็ได้นะครับเนี่ย รับจากพวก E5CC ก็ได้เนาะหรือว่าจะรับจากตัว R ปรับค่านะครับ หรือจะรับจากตัว C20 ก็ได้นะครับอันนี้ ตัวเขารับได้หมดเลยนะครับ นี่คือวงจรเขาคร่าวๆหน้าตาเขาให้ดูเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็น Cycle Control นะครับ รับสัญญาณมาแล้วก็แปลง ให้ไปสั่ง Solid State Relay โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับหลักการ ส่วน Solid State Relay ก็ เลือกใช้ตาม แอมของเราได้เลยนะครับ พวก G3 PA จะเป็น 10 แอมป์ 20 แอมป์อะไรพวกนี้ก็มาเลือกตามสเปคได้เลยปกตินะครับ โอเคมาดู พอพูดถึงแล้วเราก็จะใช้ตัว PLC ตัว NX Omron นะครับ เป็น 102 ไป control เราก็จะเลือกการ์ดนะครับหรือจะเลือกตามผมเลยก็ได้นะโอเค มาอธิบายวงจรต่อนะครับ เนี่ยตัว Cycle Control ก็จะเชื่อมกับตัว G3PA อันนี้เลือกแล้วก็มีไฟวิ่งเข้ามาเนาะ นะครับ โอเคตัว Output PLC ก็จะมาสั่ง G3PA G3 G32 EA เนี่ยก็จะมาสั่ง G3PA ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะโอเค ลูกศรสีชมพูก็ terminal ก็จะเชื่อมกันนะครับ เป็น busbar ให้เราเชื่อมกันเลยนะครับ ส่วน ตัวฮีเตอร์ อันนี้ผมจำลองเป็นฮีเตอร์ 250 วัตต์นะครับ แล้วก็ สีแดงเนี่ยก็คือไฟลายเนาะ สีน้ำเงินเป็น neutral ครับ ก็เอาไฟวิ่งมานี่ปุ๊บ อันนี้ ข้างในเนี่ยก็คือตัวนี้นะ อันนี้สมสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองนี่ก็คือตัวนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะ G3 2 G3 PA นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ก็คือตัวจริงก็คืออย่างนี้นะครับฝั่งขวานี้ อันนี้คือตัวซ้ายเนี่ยหน้าตาเขา ส่วนฮีเตอร์ก็เลือกแต่ฮีเตอร์ที่เราน่าจะรู้กันอยู่นะครับ ไฟก็วิ่งมาฟืบนะครับ ผ่านมา เข้า ฮีเตอร์ แล้วผมมีตัว thermofuse เอาไว้ตัดในกรณีที่อุณหภูมิมันสูงนะครับ ผมทำเป็น safety ด้วยเนาะ ผ่าน thermofuse ผมก็เอา neutral วิ่งมานะครับ R1 เนี่ยผมใช้รีเลย์ที่เป็นตัวแยก เพื่อจะมาเป็น safety รีเลย์ตัวนี้นะครับโอเค รีเลย์ใช้รีเลย์ตัวเนี้ย L2Y อะไรพวกนี้นะครับนี่ครับหน้าตารีเลย์นี่ก็เป็นรีเลย์ออมรอนเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วเนาะรีเลย์นะครับ ผมออกแบบเพื่อให้มันมี safety นะครับ เมื่อ อันนี้ เอานำมาแชร์นะ ใครอยากเอาไปทำวงจรแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าผม test แล้วมันเป็นวงจรที่เสถียรมากๆนะครับ เอามาแชร์แบ่งปันนะครับ test มาแล้วก็เป็นวงจรที่เสถียรมาก หรือว่าชุดนี้ของเราจะไปเอาเป็นอินเวอร์เตอร์ก็ได้เนาะที่มันรับ อันนี้แล้วแต่เนาะชุดนี้นี่แล้วแต่ดีไซน์ แต่ว่าเราก็เอา output ของ PLC มาสั่งอยู่ดีนะ ส่วนต่อมาก็จะมีรีเลย์นะครับ ตัวนี้รีเลย์จะทำงานเมื่อไหร่ ผมว่าไฟวิ่งมาผ่าน sub 1เนาะ ตัวนี้เป็นใช้ E5CC นะครับขีด RX 3A 5M ขีด006 ตัวนี้มี transfer output ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ผมเอา thermocouple นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู demo ของจริงทีนึงผมดีไซน์อยู่นะ อันนี้ก็มาอธิบายวงจรนะครับ thermocouple เนี่ย ก็จะวัดค่านะ ก็กลับเข้ามาตัว E5CC ตัวนี้คือหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็มีแปลงจาก thermocouple นะครับ Type K เนี่ย ตรงนี้คือ thermocouple Type K นะครับ เข้ามาที่ตัว temp แล้วก็ transfer output เนี่ย ส่ง 420 กลับเข้าไปที่ตัว analog input ของ PLC ตอนนี้ผมใช้เป็น NX HAD 401 นะครับ analog input สังเกตว่า loop เนี้ยก็มี เดี๋ยวเราจะไปเขียน PID ข้างใน PLC นะครับโอเคมี analog output วิ่งมาก็มาสั่งตัว G32 A ขีด EA นะครับ ตัวนี้ก็จะมาสั่งตัว solid state relay ถ้าอุณหภูมิมันต่ำกว่าค่าที่เราเซตปุ๊บ ตรงนี้ก็จะสั่งให้ฮีเตอร์ทำงานเนาะปึ๊บ feedback กลับเข้ามา ถ้ามันร้อนแล้วอุณหภูมิก็จะแปลงค่าจากตรงนี้นะครับ วนกลับเข้าไปตัวที่ตัว analog input ก็ไปทำ scaling ใน PLC แล้วก็จะไปเขียนฟังก์ชัน PID นะครับ ตัวเนี้ยผมก็จะ set alarm ไว้เช่น ถ้าเกิน 80 องศานะครับ หรือว่าเกิน100เนี่ย ผมก็จะทำหน้าที่เป็น safety นะ คือผมมี safety 2ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ย ถ้ามันผิดพลาดนะครับ thermofuse ตัวเนี้ย ถ้าอุณหภูมิเกินประมาณ 250 ครับ ตัวเนี้ยมันจะขาด ฟิวมันจะขาดอ่ะ เหมือนฟิวขาดอ่ะ ทำให้ตัวฮีเตอร์มันก็ไม่ร้อน โอกาสไฟไหม้ โรงงานหรือว่าไฟไหม้ตู้เนี่ย ไม่มีนะครับ เพราะว่า เป็น safety สองชั้นนะครับ หรือเราอาจจะเอาตัว temp อีกตัวหนึ่งมาเป็น safety เบิ้ลอีกทีหนึ่งนะครับ ปกติการทำงานที่ ดีเนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้ temp ตัวเดียวนะครับอาจจะใช้ตัวหนึ่งเป็น control ตัวหนึ่งเป็น safety นะครับ โอเค อันนี้คือถ้ามันร้อนเกิน 250 อะไรเงี้ย thermofuse มันจะขาดแล้วทำให้วงจรมัน ฮีเตอร์มันหยุดร้อนนะครับ หรือ ถ้าอุณหภูมิเนี่ย เกินประมาณ เช่นถ้าเราตั้งไว้100หรือ200เนี่ย วงจรเนี่ยมันจะสั่งตัด sub หนึ่งในตัว temp เนี่ยมันจะสั่ง ปลดวงจรนี้ออกทำให้รีเลย์ ตรงนี้ ตัดออกไปนะครับ แต่ไม่ฮีเตอร์ไม่ร้อนอยู่ดีนะครับ ผมใช้ตัว NC เนี่ย ถ้า ไอตัวนี้ทำงานเนาะ มันจะสลับกันนะครับ ถ้าตัวรีเลย์ทำงานปุ๊บ อันนี้ก็จะจากออกก็เป็น NO ก็ทำให้ฮีเตอร์มันไม่ร้อนนะครับ สังเกต ลูกศรเนาะก็จะวิ่งมาสีชมพูปุ๊บวิ่งกลับมา สีเหลือง ก็ transfer output กลับเข้าไป แล้ว ส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นวงจรการเขียน PID นะครับ ส่วน NX 102 ก็ เป็นตัว PLC ที่จะมา control System ทั้งระบบนี้นะครับ ส่วนระบบนี้ ก็ เป็นระบบที่ control heater ที่แบบนิ่งแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ คือปกติเราอาจจะเคยใช้ที่เป็นตัว temp พวก E5CC เนี่ย control โดยตรง อันนี้ก็ทำงานได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากยกระดับ System ของเราให้มัน control แบบนุ่มนวลแล้วก็ ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถดีไซน์วงจรอันนี้ได้ อันนี้ก็สามารถ Copy วงจรไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยว ส่วนเคสต่อไปผมจะ ทำการเขียน PID นะครับ ว่า เราจะเขียน PID ฟังก์ชัน PID มาสั่งยังไง เอาค่า set point กลับเข้าไปแล้วไป เซตค่าในตัว E5CC ยังไงนะครับ แล้ว Feedback Scaling ยังไงให้มันได้ค่า เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวนี้คือ Thermocouple นะครับ แปลงเป็นสี10นะ เหมือน ตัวแปลงตัวหนึ่ง หรือว่าเราจะมีสัญญาณที่วัดตรง กลับเข้ามาที่ตัวนี้เป็นสี10เลยก็ได้นะอันนี้ ขึ้นอยู่กับการ ดีไซน์ของแต่ละคนนะครับ อาจจะไป ชุดข้างบนเนี่ยเป็นชุด PLC เนาะชุดข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นชุดของดีไซน์ของ Mechanic นะครับ ว่าเราจะดีไซน์อาจจะเป็น System ที่ผมพูดเกริ่นไว้ครั้งก่อนนะ ต้นคลิปนะว่าจะเป็น ชุด System ข้างล่างนี้นะครับ อาจจะเป็นพวกวาล์ว อะไรถ้าเป็นโรงงานอาหารน่าจะเป็นพวก วาล์ว steam วาล์ว hot oil นะครับ ที่เป็นพวกวาล์วน้ำมันร้อนอาจจะมี feedback ของวาล์วอยู่แล้วนะครับ ส่งกลับมา control วาล์วแล้ววาล์วกับ feedback กลับเข้าไป เดี๋ยวส่วน PID ก็ไปเขียนข้างใน ตัว PLC นะครับ System แบบนี้ก็ ใช้กันมาก ๆ และเป็นที่นิยมใน โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป โดยเฉพาะโรงงานที่เป็นโรงงานอาหารนะครับ หรือแม้ไม่ใช่โรงงานอาหารเนาะ โรงงานอาหาร โรงงาน food พวกโรงงานอะไรพวก อะไร เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิอ่ะ ที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิทั้งหมดอ่ะ ที่ แม้กระทั่งพวกปิโตรเคมี พวกโรงน้ำมันโรงกลั่นอะไรพวกนี้ก็ใช้ PD หมดเลยนะครับ ส่วน PD ทุกคนที่เรียน ทางด้าน engineer มาอาจจะเรียนพวก diff integrate อันนี้มันเกี่ยวข้องกับ PD หมดเนาะอันนี้ PID ก็จะ ใช้ในการ control อันนี้คือเอาอุปกรณ์จริงๆ มาใช้กับ System ของจริงนะครับ โอเค ทวนอีกทีนึงนะครับ ถ้าท่านไหน ยังไม่เข้าใจ System นะครับ ก็คืออุปกรณ์จริงก็เป็นตัวนี้เป็นการ control แบบ Cycle Control หรือว่าเราจะเอาทั้ง EHC มา control System นี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเนี้ยเราจะใช้ PLC แล้วก็ไปเขียนโปรแกรมแล้วก็สั่งผ่าน Touch Screen นะครับ Analog Input ส่งออกมานะครับ มาเข้า ตัว Cycle Control Cycle Control มาสั่ง Heater แล้วตัวนี้ก็จะมาสั่ง Heater จริง Feedback กลับมา ไฟเลี้ยง แล้วก็จะมี Thermocouple วัด Feedback กลับเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีตัว Safety ก็เป็น Relay Safety มี 2 ตัวก็คือมีตัว Thermofuse แล้วก็มี Temp ที่เป็น Safety แล้วก็เอา Relay มาตัดนะครับ น่าจะพอเห็นภาพนะครับการดีไซน์ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นการเขียนตัวอย่างนะครับ ตัว Control PID ให้ดูนะครับว่า เขียนประมาณไหนนะครับ แล้วอุณหภูมิมันจะนิ่งมากขนาดไหนนะครับ EP นี้ก็จะอธิบายวงจรก่อนนะครับ ถ้า สนใจการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้ หรือว่าอันนี้คือแนะนำวงจรนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้า มารอดูการเขียนโปรแกรมนะครับว่าจะเขียนประมาณไหนนะครับ ก็ถ้า อยากติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือว่า อยากดีไซน์อยากให้ผมช่วยออกแบบวงจรนะครับ ในการ control นะครับ พวก เกี่ยวข้องกับพวกระบบ PID ระบบอุณหภูมิ ถ้าใครเจอปัญหา ที่โรงงานนะครับ มีปัญหาว่าอุณหภูมิสวิงอุณหภูมิไม่นิ่งนะครับ อยากดีไซน์ให้มันนิ่งนะครับ เนียนๆ ก็สามารถทัก มา ข้างล่างได้ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทร ติดต่อแล้วก็มี contact ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวก การออกแบบระบบต่างๆนะครับ อยากให้ผมช่วยออกแบบแนะนำให้ก็สามารถติดต่อมาที่ contact ข้างล่างที่ผมให้เบอร์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปอาจจะมาเขียนโปรแกรมในการ control วงจรนี้ให้ดูนะครับว่า เราจะเขียนประมาณไหนนะครับ โอเค วันนี้ผม Watee.Omron หรือ Guitar Auto ครับ คือคนเดียวกันนะครับ โอเค ก็เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ